สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ Nicha Games กันอีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะ เราเนี่ยจะมารีวิวบ้านสีชมพูนั่นเอง เหมือนที่ทุกคนเคยขอเอาไว้นะคะคุณผู้ชมที่เคยขอเอาไว้ แล้วนิชาไม่ได้ทำสักที เดี๋ยววันนี้นิชาจะ จัดบ้าน แล้วก็จะเอามารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะคะ ไม่อยากให้ดูตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้จัดนะคะเพราะนิชาจัดนานมากกว่าจะหาเฟอร์นิเจอร์เจอเนี่ยนานมาก แต่คุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมนิชาคิดว่านะมันไม่ใช่บ้านสีชมพูแล้วว่ามันเหมือนบ้านฟุ้งฟิงมากกว่านะคุณผู้ชม <laughs> อย่างน้อยมันก็เป็นสีชมพูบ้างอะนะ แล้วก็มีสีเขียว ตัดกลืนให้มันมีความเป็นธรรมชาติด้วย มีดอกไม้สีชมพูด้วย อันแน่อันแน่ แล้ววันนี้พวกเรานะคะก็ใส่ชุดเป็นธีมสีชมพูกันนะคะทั้งนิชาและทีกาเลยค่ะ อันนี้คือชุดที่เมื่อวานนิชาเลือกเอาไว้นะคะ นี่ไงสวยไหมล่ะ ผมอุตส่าห์ไปย้อมผมมานะ ย้อมผมยี่สิบห้าบาท นี่ผมสีชมพูเลย มีแว่นตาด้วย แว่นตาเหมือนกันเลยพี่น้องคู่นี้ <sighs> แล้วที่คาดผมก็มีเหมือนกันด้วยสีชมพู ย้อมผมก็เหมือนกันด้วยแต่ของทิก้าน่ะสีไม่เหมือนพี่นิชาของทิก้าอ่อนกว่าหมายถึงอ่อนอ่อนโยนน่ะเหรอไม่ใช่หมายถึงสีมันอ่อนกว่าอ๋อจ้า หนูว่าไม่มีหนูไม่ค่อยมีชุดสีชมพูเท่าไหร่หนูก็หาชุดตัวไหนก็ได้ที่มันมีชมพูหน่อยหนูก็เลยเจอชุดตัวนี้ เออน้องพี่ว่านะเราพูดกันเยอะไปแล้วล่ะเราควรมารีวิวบ้านกันเลยดีกว่า โอเคค่ะ คุณผู้ชมตรงนี้คือห้องนั่งเล่นมุมที่มีสตรอเบอรี่แล้วก็น้ำชามาดูด้วย ตุ๊บ พี่นิชาทำไมโต๊ะเป็นสีฟ้าล่ะอืมนั่นนะสิพี่นิชากำลังหาโต๊ะสีเล็กๆอยู่แต่ไม่ค่อยเจอสีชมพูน่ะ พี่นิชาก็เลยเลือกหัวใจก็แล้วกันมันก็ไม่เป็นไรหรอกเลือกหัวใจสีฟ้าน่ะโต๊ะก็สวยดีเหมือนกัน อาจจะเป็น แบบ ธีมสีชมพูบวกกับฟุ้งฟิ้งก็ได้ ว้าวว้าวว้าวนานาสิมีจอยเกมเยอะมากเลย ทั้งสามอันน่ะเล่นกันทั้งได้พ่อแม่ลูกเลย หรือจะเล่นเล่นกับลูกและพ่อ ใช่มีพี่นิชาหนูแล้วก็พ่อมาเล่นเกมด้วยกัน นั่นน่ะสิดูท่าสนุกดีเนาะ อืมมีกล้องถ่ายรูปด้วยมีทั้งกล้องทั้งสองอันเลย ถ่ายรูปมาดีกว่าว้าวน้องดูสิพี่นิชาได้ถ่ายแล้วแบบเป็นวิวอะ ว้าวพี่นิชาถ่ายเอามาจากไหนนี่สวยจัง อืมเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปทีก้านะแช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 ะ เอ๊ะพี่นิชาหนูเกือบทำท่าโพสไม่ทันเลยอะ ว้าวสุดยอด ว้าวมีสตรอเบอรี่ด้วยพี่นิชาเอาไหมคะอ๋อได้จ้าสตรอเบอรี่ เดี๋ยวพี่ขอจิบน้ำชานะ ได้ค่ะ ฮ่า โอ้ อร่อยจัง สตรอเบอรี่หวานอมเปรี้ยว จริงเหรอคะหนูขอลองชิมด้วยสิ อู้สตรอเบอรี่ หวานอมเปรี้ยว <laughs> เปิดทีวีกันดีกว่า นี่ดูนี่ดีกว่า <laughs> พี่นิชาหนูว่าไปดูห้องต่อไปดีกว่าไหมคะ อืมนั่นนะสิไปดูห้องต่อไปกันดีกว่า ว้าวน้องมาดูห้องนี้แล้ว อะไรล่ะพี่นิชาพี่นิชา ว้าวห้องอะไรเนี่ย น้องห้องอะไรเราก็ดูสิมีทั้งเตาแก๊สมีทั้งซิงค์มีทั้งตู้เย็น จะเป็นห้องอะไรกันเล่า ห้องครัว นั่นนะสิหนูก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นห้องครัวมาถามพี่นิชาทำไมเนี่ย เฮ้หนูก็พูดไปงั้นแหละค่ะ โอ้ฉีก้าฉีก้า ว้าวน้องจ้าน้องจ้าดูสิสีชมพูเยอะไปหมดเลยแต่โคมไฟหอยอยู่ข้างบนพวกนั้นนะคะ อืมสีชมพูแค่อันเดียวเอง สองอันอ๋อใช่ค่ะ อืมแต่มันก็เข้ากันอยู่นะธีมเนี้ย อืมค่ะ ว้าวสุดยอดพี่อยากอยู่บ้านนี้เลยอะ โชคดีนะที่พี่เอากระเป๋าเดินทางมาน่ะ ของหนูชมพูกว่าพี่นิชาอีกค่ะนั่นนะสิเดี๋ยวเราเตรียมพร้อมอยู่ห้องนี้เลยเอ๊ะไม่ใช่ห้องนี้สิเตรียมพร้อมอยู่ที่นี้เลยบ้านนี้ดีที่สุด พี่พี่เลยยังไม่ได้ไปดูห้องนอนเลยอะ ดูห้องนี้ให้เสร็จก่อนสิเรายังไม่รู้เลยว่าของในตู้เย็นน่ะมีอะไรบ้างอะไปดูกันดีกว่า ว้าวเอ๊ะพี่นิชาทำไมพี่นิชามาอยู่หลังตู้เย็นแบบนั้นน่ะ แล้วท้องเสียงเหนื่อยทำไมเล่า พี่ก็เหมือนกันนั่นแหละอืม แต่น้องน้องน้องพี่น่ะช็อกเลยของในตู้เย็นน่ะมีแต่ของที่พี่ชอบหมดเลยอะน้องดู เอ๊ะ นี่ไงน้อง สีชมพู ของโปรด ว้าวแล้วพี่นิชารออะไรกันอยู่เล่า กินให้หมดเลยยำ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 หูซองขนมเจลลี่บีนว้าวน้ำยู ไอศกรีม พีช โอ้สตรอเบอรี่โอ๊ย หนูไม่ชอบกินสตรอนะแต่ชอบกินสตรอเบอรี่ ของอิ่มอร่อย อืม โอ้พี่นิชาเจลลี่บีน เจลลี่บีนพี่กินไปแล้ว พี่ดูเยลลี่ลูกหมีสุดอร่อยอู้รอแล้วกันอยู่กินเลยอ๋ำหยำหยำหยำ หิว หิวแล้วน้องไม่ใช่ค่ะหนูแค่ตื่นเต้น อุ้ยพี่นิชาชิมอันนี้สิเคยกินแล้วแต่มันอร่อยมากน้องกินไอติมนี้สิเคยกินแล้วแต่หนูชอบมันมากเลยค่ะ อืมเดี๋ยวพี่ขอกินสตรอเบอรี่นะ เอ๊ะพี่นิชา เหลือแค่เยลลี่ลูกหมีชิ้นเดียวอะ แล้วจะเป็นของใครอะ แล้วมันจะเป็นของใครเหลือชิ้นเดียว ฮ่าของหนูของพี่นิชานะของหนูค่ะ ของพี่นิชาน้องทำอะไรของพี่นิชา น้องจับได้หรือเปล่าเฮ้อเฮ้อเฮ้อเออน้องจับได้หรือเปล่าของพี่นิชาพี่นิชาจะกินมัน พี่นิชาพี่ต้องเสียสละให้น้องสิอ๋อมยำยำแฮ่พี่กลืนมันไปแล้ว โอ้ยพี่นิชา กินไม่หมดเลยอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะ ตรงนั้นมีเจลลี่บีน หาพี่นิชาตรงนี้ก็มีเจลลี่บีนเหมือนกันเอ๊ะ ไม่ใช่เจลลี่บีนเยลลี่ลูกหมี ซึ่งพี่ก็เห็นก่อนหนูอยู่แล้วนะพี่จะไปไปไม่ได้ไม่ได้หนูเห็นก่อนหนูเห็นก่อน ซ่อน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 ไปซ่อนไป เฮ้ยน้องไม่ น้องน้องน้อง น้องกินมันไปเลยเหรอสองตัว ใช่แล้วค่ะเมื่อกี้พี่ชาก็กินมันไป ซึ่งหนูก็จะกินของพี่ชาเหมือนกัน โอ้ยน้องไม่แบ่งให้พี่เลย เมื่อกี้พี่ก็ไม่แบ่งให้หนู ซึ่งหนูก็จะไม่แบ่งให้พี่เหมือนกันค่ะ โอ้ยทีก้าเดี๋ยวพี่จะไปฟ้องแม่เลยฟ้องก็ไปฟ้องแล้วหนูก็จะไปฟ้องแม่เหมือนกันว่าพี่นิชาแอบกินแย่งกินของหนู แล้วพี่ก็จะไปฟ้องแม่เหมือนกันว่าน้องแย่งกินของพี่ โอ้ยทีก้านี่แย่งพี่กินหมดเลยอะ อ้า เสียงอะไรอ่ะ พี่นิชา ห้องนี้หนูรักมัน หนูตกหลุมรักมันห้องนี้ห้องของหนู หนูจะไปอยู่ห้องนี้ก่อนเลยห้องนี้ต้องเป็นของหนูให้ได้ เอ๊ะน้องจองห้องนี้ไปแล้วเหรอ พี่นิชาต้องเอาตามเอาคืนเฮ้พี่ก็มาอยู่ด้วยนะ ฮ่าแต่หนูจองไปแล้วหนูเข้ามาห้องนี้ก่อนค่ะ โอ้ยพี่เข้ามาก่อนนั่นค่ะพี่หนูนอนบนเตียงว่าเห็นไหม แสดงว่าเตียงนี้ก็ต้องเป็นเตียงของพี่ เอ๊ะเป็นไปได้ยังไงอะ หนูเข้ามาห้องนี้ก่อนนะคะ พี่น่ะไม่มีสิทธิ์มาอยู่ห้องหนูพี่ไปไกลๆเลยนี่ห้องของหนู ทำไมเล่าพี่เข้ามานอนบนเตียงก่อนต้องเป็นห้องของพี่สิ คุณผู้ชมคะ น้องไม่มีสิทธิ์มาอยู่ห้องนี้ พี่นิชาก็ไม่มีสิทธิ์เหมือนกัน เกิดเรื่องทะเลาะวิวาทกันอีกแล้วค่ะ น้องชีก้ากับพี่นิชาเนี่ยแย่งกัน จะกิน เยลลี่รูปหมี แล้วก็แย่งจะอยู่ห้องนอน ชีก้ากับนิชาเตียงมันนั่งนอนได้สองคนทำไมไม่นอนกันทั้งสองคนเลยนะ นั่นนะสิแต่เนาะเตียงนอนให้ทั้งสองคนก็อยู่กันสองคนคงนะเอ้ย คนจะพ่อเออนั่นแหละคนในห้องนั้นเอาล่ะ เอ๊ะพี่นิชาคะหยุดหยุดโอ้ยน้องไม่มีสิทธิ์หรอกหยุดก่อนค่ะพี่นิชาเตียงนั้นมันนอนได้สองคนไม่ใช่เหรอคะ เอ๊ะเตียงอะไรเตียงอะไรของน้อง เตียงอันนั้นนะคะเราก็อยู่ในห้องนี้กันสองคนไม่ได้เหรอคะ เออนั่นสิ อ้าวมาได้สองคนนี่นา ใช่แล้วพี่นิชา อ้าวเพิ่งจะรู้กัน แล้วอะไรล่ะเราเราอะไรกันอยู่พี่นิชาไปนอนบนเตียงกันนั่นแหละปู้ เฮ้ยก็นอนหลับเลยเหรอเนี่ยลูกเราเฮ้ยเดี๋ยวพ่อเขาไปนอนด้วย เฮ้ยพ่ออย่าเพิ่งเฮ้ยคุณผู้ชม พ่อจะไปนอนด้วยแล้วเตียงมันนอนได้แค่สองคนพ่อจะไปนอนด้วยเหรอเบียดกันตายเลยเนี่ย เออคุณผู้ชม ตอนนี้น่าจะหมดเวลาแล้วนะสิบสองนาทีแล้วนั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายทุกคนค่ะ ถ้าใครคิดว่าบ้านสีชมพูนี้สวยเนี่ยคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะหรือใครอยากให้นิชากับชีก้าแม่กับพ่อเนี่ยทำบ้านเป็นบ้านธีมอะไรหรือบ้านสีอะไรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวแม่ขอไปนอนด้วย รอแม่ด้วย ไปกันเลย โอ้เบียดมากเลยอ่ะ เออจะอ้วก